สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกมนะครับเพิ่งโหลดมาหยกสดๆร้อนๆเลย เกมมีชื่อว่า Boxing Star นะครับผมเป็นเกมชกมวยต่อยมวยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ เพลงมันโคตรมันเลยเว้ยเฮ้ย นี่เพิ่งโหลดมาเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยเลยครับ แมตช์แรกของเราครับโหมดเนื้อเรื่องนะครับผม ผมเคยโหลดมาเล่นแล้วแหละ แล้วก็ลบไปนานละ หลายปีแล้ว นะครับ เป็นเกมต่อยมวยชกมวยที่ผมชอบมากเลยนะ แล้วก็แนะนำให้ไปโหลดไปเล่นกันนะ ฮวนครับ เจอกับนักชกชื่อฮวนครับ อ้วนอย่างนี้หมัดหนักแน่นอนนะฮะ นายมาถึงจนได้ ฉันแหกปากเรียกจนเสียงแหบไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยยอส นี่ไงคนที่ฉันพูดถึง ฮะ ไอ้กุ้งแห้งเนี่ยนะ เขาเนี่ยเหรอที่ชนะ7ยกรวด อ๋อ เราเจอกับไอ้ยอส ไอ้อ้วนนี่คือ ฉันเสียรายได้ไปตั้งสัปดาห์เพราะเขา อย่าเสียเวลาเลย คุยธุระให้เสร็จๆเลยดีกว่า โฮเซ โฮเซ ฟังนะไอ้หนู แกเข้าใจไหม เรามาที่นี่เพราะมันเลยจุดที่คุยกันแล้ว พอเหอะ ฮอ ไว้ฉันอัดมันให้น่วมก่อนแล้วค่อยมาฟังคำแก้ตัวของมันกันแล้วกัน เราบอกแล้วไงว่าเราจะจ่ายแกถ้าหากแกยอมล้มในการชก แกไม่รู้จักคว้าโอกาสดีๆไว้เลยไง เอมม่า อ๋อ คือเจอแม่ทั้ง3ตัวเลย ทั้งฮวนทั้งยอสทั้งโฮเซ ไอ้ฮวนก่อนเลยแล้วกัน พี่ฮวน เดี๋ยวมึงเจอ มึงไม่รู้จักซะแล้ว เอ็งไม่รู้จักข้าซะแล้ว เอ็งรู้จักข้าน้อยเกินไปละ นักชกอเมริกาครับ ฮวน เดี๋ยวมึงรู้จัก นักชกธันวาเปล่า ธันวากอสอะ หลบ นี่ไง อัปเปอร์คัตไปหนึ่งที หมัดมันก็เร็วเหมือนกันเว้ย มันแยบอย่างเดียวเลย จะแยบประหาพระแสงอะไรวะ อุ้ย อ้าวโดนดินี่ไงล่ะหลบหมัด แล้วสวนกลับ ยังไง แม่งเอ้ย อัปเปอร์คัตเรียบร้อย นี่ แตะแท็บที่หน้าจอนะครับเป็นการเยาะเย้ย ไม่ได้เรื่องเอาซะเลยนายหัวเอ้ย ชนะแล้วครับโอ้โห ง่ายโคตร นี่ เอาชนะในยกแรกเลยด้วยครับเพิ่มเป็นเลเวลที่2แล้ว ความเสียหายของเรา612ครับของพี่ฮวนเรา297สวยงาม ต่อไปก็เองละ หาว่าเราเป็นตัวกุ้งแห้งเดี๋ยวมึงเจอฮะไอตัวแสบนี่ จะเอาแบบนี้ใช่ไหมแกโชคดีนะวันนี้เรางานยุ่งพรุ่งนี้เราจะกลับมาอีก ทำตามที่เราบอกดีกว่าครั้งหน้าเราไม่ใจดีอย่างที่คิดแน่ เอมม่านี่เป็นเอเย่นของเรานะครับเอเย่นส่วนตัว ไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกลูกกระจอก จากวงการมวยเถื่อนจะมาตามหานายเกิดอะไรขึ้น ฉันชักจะกลัวแล้วนะเนี่ยอย่าเพิ่งได้ใจไปนายก็แค่พวกกุ้ยข้างถนนเท่านั้นแหละ ได้ยินไหมคาริเปิดยิมของเขาเนี่ยเขาอยากให้คุณแวะไปหน่อย ทำไมเราไม่ไปกันเลยล่ะหากเราเปิดตัวในฐานะมืออาชีพเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม โอเค ไปยิมของคาริ โอ้โหคาริ <laughs> เป็นยังไงบ้างเอมม่ามีเพื่อนมาด้วยนั่นเลยค่ะ ถ้ามึงได้มาเป็นยังไงบ้างล่ะคาริฉันพาเขามาที่นี่เพราะว่าฉันทนเปื่อยอยู่บ้านไม่ได้ละนายช่วยฝึกเขาหน่อยได้ไหมล่ะอ๋อเจ้าหนูนี่เหรอช่วงนี้ไม่เคยเห็นหน้าแล้วนะแต่ยินว่าหมกตัวฝึกอยู่ในบ้านต่อยกระสอบทรายงั้นเหรอ กระสอบทรายก็ช่วยนายได้อยู่หรอกแต่การเตรียมตัวเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่าที่นายคิด นายควรแวะมาที่ของฉันและเรียนรู้ทักษะใหม่ๆซะ ไหนนายก็มาแล้วไปฝึกกันเบาๆกันหน่อยไหมล่ะ ไปกันที่การฝึกเลยครับฝึกที่เข้มข้น กดไปเลยเสร็จสิ้นไปเลย นี่ไม่เลวเลย นายตั้งใจฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอที่ดีจริงๆที่รักโอ้โหฮอนนี่ อย่าคิดแหละว่าเป็นการฝึกครั้งสุดท้ายยกเว้นนายจะเสียเวลาเปล่า ต้องหมั่นฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเพื่อที่ให้ทักษะการต่อยมวยของนายเนี่ยเป็นสัญชาตญาณที่2ของนายยังไงล่ะ ที่รักอีกแล้ว ถ้าอยากจะล่ำสำเหมือนฉันต้องฝึกหน่อยละ ฝึกเข้มข้นอะ โอเค นี่กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวจัดไปจ้ะ ไปที่บ้านนะ แมตช์เพิ่มเติมไปที่โหมดเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้เกมมันบังคับให้เรากดนะ เหล่านักสู้ เพลงมันแบบว่าเล้าเล้ามากเลยนะ ป่ะ ไอ้นี่มันว่าเราเป็นกุ้งแห้ง เดี๋ยวมึงเจอ นักชกอเมริกาชื่อยอสนะครับ ยอส ยกที่1 round one fight มาดิ นี่ไงล่ะ มึงไปก่อนเลย ฮุกขวา แยบไปหนึ่งที อ้าว อัปเปอร์คัตสวนซ้ายไปหนึ่งที อ้าว สวนไปอีกหนึ่งที ยังไง แยบ เปิดการ์ดหน่อยหนู เปิด อ้าว ฮุก ฮุกมาเหรอ ฮุกมาเหรอ นี่ไงล่ะ มึนไปเลย ว่าไง ว่าผมกุ้งแห้งเหรอ นี่ กุ้งแห้ง นี่ โยก โยก ว่ากุ้งแห้งเหรอ ขึ้นมาอีกหนึ่งทีมา โมโถเอ้ย แค่นี้ก็ล่วงไปซะแล้ว ปะโถ นกกระจอกยังไม่ทันจะกินน้ำ นายยอส นึกว่าจะแน่ ได้หมัดอัปเปอร์คัตมาด้วย นวมนวม สถิติหลักเพิ่มขึ้นแล้ว เพิ่มเลเวลไปเลเวลที่3 มันทำ damage ใส่เราแค่16เองอะ หมัดแย็บ1ครั้งเท่านั้นเอง นี่มีผลการชกโดยละเอียดเราสามารถมาดูได้ที่ตรงนี้นะครับ หมัดแย็บเรา64นะทำ damage ไปหมัดฮุก123 อัปเปอร์คัต455นี่หลบหลีกสำเร็จไป3ครั้งครับ โจมตีสำเร็จ7ครั้ง โจมตีไป10สำเร็จไป7มันโจมตีไป9สำเร็จไปแค่1ครั้งก็คือหมัดแย็บของมันนั่นเองนะ มันหลบหลีกไป3ครั้งไม่สำเร็จเลย ผมหลบหลีก3ครั้งสำเร็จหมดเลย เนี่ยหลบหมัดฮุกครั้งหนึ่งหลบอัปเปอร์คัต2ครั้ง ไปครับ ลุยเลย ไอ้ตัวแสบนี่ไม่คิดว่ามันจะมาได้ขนาดนี้ ดูซิว่าแกจะหลบลูกปืนได้ไหม อ้าว คุณได้ชิงปืนของเขามา ปืนของข้า โอ้ ใจเย็นเพื่อน อ้าว โถ่เอ้ย ใจเย็นก่อนสิเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจยิงแกนะ โฮเซ่ ฉันแวบไปก่อนละพี่น้อง ไอ้ยอสงี่เง่านั่น ทำแต่เรื่องโง่โง่ <laughs> ความผิดฉันเองแหละ ที่พาไอ้หัวร้อนปากมากนั่นมา ต้องให้อะไรวะ ต้องเอาฉันมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ควักปืนออกมายิงแกหรอก มันเริ่มกันเลยดีกว่า ไอ้นี่บอสนะครับ ชื่อว่าโฮเซ่ ถ้าเกิดชนะจะได้รางวัลตามนี้ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีรางวัลบอก มีนวมนะครับ มีเสื้อสีดำให้ด้วย ดูท่าทางมันจะเอาเรื่องอยู่อะ นักชกอเมริกาครับ มีหมัดฮุกเร็วเลเวล 4 นะครับผม เนี่ยมีโอกาสทำงาน 21% เมื่อโจมตีด้วยหมัดฮุก เพิ่มพลังหมัดฮุกอีก 32 เมื่อใช้งาน เพิ่มพลัง 42 เมื่อสวนกลับสำเร็จ เดี๋ยวผมก็ใส่ เพราะว่าผมชอบสวนกลับอยู่แล้ว ผมชอบหลบแล้วก็ต่อยจังหวะ2 แนวแบบสมรักคำสิงอะแบบชวบชวบอะ นี่ เรื่องมวยติดชึ่ง อุ้ย เอาเรื่องไว้นี่ นี่ไงแยบเหรอ หลบหัว อ้าว ฮุกมาอย่างนี้โดนดิ อะไรจะมากอดอะไร อ้าว นี่ไงล่ะ ฮุกมาเหรอ นี่ไงขวาเลย ฮุกขวาเข้าไปเต็มคาง ล่วงไปเลย บอสเหรอ โอ้ เฮ้ย แค่นี้เองเหรอวะ ลุกขึ้นมาดิ ปะโถเอ้ย นึกว่าจะแน่ซะแค่ไหน เลือดแทบไม่ลดเลย โอ้ 3ตัวนี่ ไม่ได้เรื่อง 746 นะครับ แต่มันทำความเสียหายเราก็เยอะที่สุดใน3ตัว 145 เป็นหมัดแย็บ 5 ครั้งนะครับ คือมันแย็บเราได้อย่างเดียวอ่ะ 5 ที 145 เนี่ยที่ได้มาจากหมัดแย็บทั้งนั้นเลย นะ ส่วนหมัดฮุกกับหมัดอัปเปอร์คัตนี่เราสวนมันได้กลับไปหมดนะครับ นี่ เราหลบ7ครั้งนะครับ สำเร็จ3ครั้ง โจมตี12 สำเร็จ7ครั้ง นี่ แย็บไป68นะครับ ฮุกไป166 แล้วก็อัปเปอร์คัตไป512ยังไม่ได้แชมป์ นี่ซามูเอล หน้าตาอย่างนี้นี่มันชั่วร้ายแน่นอน ดีดีดีมากเลย นายแข็งแกร่งไม่เบา ที่สามารถชกชนะติดต่อกัน2ยกได้ขนาดนี้ รู้สึกจะมีเรื่องกันใหญ่แล้ว ฉันเกิดอยากดูขึ้นมาแล้วสิ ไม่นึกว่าจะมาได้เห็นแกอยู่ที่นี่ด้วย มองที่นี่หนุ่ม อย่าทำสายตาอย่างนั้นสิ ถึงฉันจะดูไม่ค่อยเหมือน แต่ฉันนี่แหละโปรโมเตอร์เลยแหละ โปรโมเตอร์ระดับโลกเลยแหละ รู้ไหม นี่นามบัตรของฉันเอาไปดิ นะ กลับมาหาฉัน เมื่อนายอยากต่อยมวยอย่างจริงจังแล้วพบกันใหม่ อินหนูเอ้ย คุณซามูเอลนะครับ เฮ้ย นายเนี่ย ฉันเอานายบัตรให้แกไปตั้งอาทิตย์นึงแล้ว ฮะ ดูจากสีหน้าแล้วนายคงผิดหวังสินะ ก็ที่นี่มันไม่เหมือนกับมวยเถื่อนที่นายคุ้นเคยนะสิ ที่นี่จะพิสูจน์ตัวเองให้มากกว่านี้ ไม่เป็นไร นี่ถ้าได้ค่าตอบแทนที่นี่จะดีกว่าเดิมด้วย รอดไปให้ได้ล่ะ เจอกันครั้งใหม่ครั้งหน้า แล้วฉันจะมีข้อเสนอดีๆไว้ให้ โอ้โห หรือที่นายไปมุดหัวมาเนี่ยฮะเป็นมุดหัวมาจากไหนอ๋อพอนึกออกแล้วไอ้มาซามูเอลนั่นมันเอานามบัตรให้กับนายเขาคงไม่ได้เลวร้ายมากนักหรอก แต่มีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องมี เพื่อที่จะเรียกตัวเองว่านักมวยอย่างแท้จริงนั่นคือแมตช์ลีกจัดอันดับ ฉันจับนายมาวงการมวยเถื่อนเพื่อหวังจะเปิดตัว นักมวยลีกแมตช์ มาที่นี่กันบ่อยๆนายจะได้คุ้นหน้าคุ้นตากับเขายังไงล่ะถึงเวลาลงทะเบียนแล้วไปลงทะเบียนกันเลย ให้เราไปลงทะเบียนนะครับผมนี่กดมาที่ลีกนะครับ สุ่มนะครับผม เจอกับนักชกประเทศมาเลเซียหรือเปล่าครับฮอกบัชเชอร์ โหกูว่ากูโดนแน่เลยว่ะแม่งมียับสวนกลับเลเวล12อ่ะ อันนี้เจอกับคู่แข่งขันออนไลน์เลยนะครับคนจริงนะผม หลบมาอัปเปอร์คัตสวนไป ขวาไป อัปเปอร์คัตขวา อัปเปอร์คัตขวา เมาหมัดเมาหมัดลัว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 ด้วยฮุกซ้ายโอ้โหเลือดกบปาก ตาปูดตาบวมตาม่วงไปหมด แน่จริงก็ลุกขึ้นมาสิ มาสิจ้าอีหนู โอ้ ง่ายมากๆ จริงๆมันก็ไม่ได้สู้ออนไลน์หรอกมันก็สู้กับคนแหละคือตัวสู้กับคนแต่ว่า ระบบเกมมันเหมือนกับให้บอทเล่นให้อะไรประมาณเนี้ย มันยากที่มันจะมาเจอกันแบบ ในเวลาเดียวกันอะนะประมาณนั้น นี่ได้รางวัลมาด้วยนะครับ ยกที่1ครับชนะภายในยกที่1ได้ รางวัลมาเพียบเลย เป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียว มีแพ็กเกจรางวัลนะ นี่ไปเปิดที่บ้านได้เลย นี่นะครับรางวัลนะครับผม5นาทีนะครับสั่งเลยบินมาเลยเนี่ยต้องใช้เวลาสักพักในการรอแพ็กเกจที่จะมาถึงแต่ฉันมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณละ ฉันคุยโทรศัพท์กับผู้จัดการลีกพวกเขาบอกว่ารางวัลแรกคุณสามารถรับได้ทันทีแบบฟรีๆเลย อ๋อ รางวัลแรกครับรับแบบฟรีๆของฟรีดีเสมอ โอ้โหนี่ได้ฟันปลอมมาด้วยครับผม เพิ่ม HP นะรับทั้งหมดไปเลย นี่มันบอกให้เราแตะอันดับนะครับผม ไปลุยกันเลย นี่ อีเวนต์นะครับผม ล็อกอินเหรอ สวย การบริหารจัดการ เจนนิเฟอร์ โอเค ภาพลักษณ์นะครับ ฐานะของเราเนี่ย มีเรื่องบ้าน นี่ ถือครองทรัพย์สินนะครับผม โอเค ตอนนี้อยู่ใต้สะพาน <laughs> อยู่ใต้สะพานครับ โครงการบ้านเอื้ออาทรสำหรับผู้มีรายได้น้อย ซื้อกรอนประตูไว้ให้มากๆ จะดี อะไรวะ จะดีสุด ขโมยเยอะนั่นเอง รถยนต์นี่ ตอนนี้ได้รถยนต์แบบว่ากากๆอยู่ เครือข่ายสังคม ก็คือไอ้เครือข่ายสังคมเนี่ย เลือกเอเย่น ประจำตัว ผู้ดูแลนะ ตอนนี้เลือกเอมม่านี่ มีทั้งเนี่ย บอยฟอร์มดาฮูด แต่ละคนจะได้ พอเราเลือกเอเย่นเนี่ย ผลตอบแทนของแต่ละแมตช์ที่เรา ลงชกเนี่ย จะได้กลับมามากยิ่งขึ้นนะครับผม เนี่ยเห็นไหม เพิ่มคู่หูตำรวจ มีคู่หูตำรวจเป็นเอเย่นด้วยเหรอวะ ลาซิก้า ลาชิก้า Secret Agent นี่ โอ้โห 6.6 ล้าน โคตรแพงเลยวะ สามารถเข้าไปอัปเดตตัวละครกันได้ด้วย นี่เห็นไหม ผมคือ สไตล์จินนะ นี่ คล่องแคล่วว่องไวเว้ย หล่อไว้ก่อน เท่ไว้ก่อน ฝีมือไว้ที่หลัง ตัวละครต้องเท่ ได้รับของขวัญ โอ้ กดดิ กูเข้ามาเลย เวลาคลิปนี้ไม่น่า ไม่ควร ไม่สมควรจะเสียงกับภาพไม่ตรง ภาพอ่านกัน ได้รางวัลเป็นครีมอะไรมาสักอย่างแหละ แมตช์เพิ่มเติม ผมจะไปเล่นลีกอีกให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจบคลิปกันไปแค่นี้ก่อน เป็นการเปิดศักราชกันเบื้องต้น ลุยเลยครับ เจอกับ เบียร์คนชื่อเบียร์นะครับผม ธงชาติผมไม่แน่ใจว่าชาติไหนนะ ไม่คุ้นเลย ลาวันไฟ เลือด 1,060 เท่ากันเลยวะ สวนหูสวนช้าวะ นี่โอเค แยบ ฮุกมั่งดีกว่า ฮุกซ้าย โดนวะ หลบมา อัปเปอร์คัตซ้ายเรียบร้อยครับ ง่ายๆว่ะ เฮ้ย ไม่เอานี่โถแค่นี้มัน ง่ายเกินนะ โอ้ เรียบร้อยครับ สบายสบาย หน้ายังใสเกลี้ยงเกลาหล่อเหลาอยู่เลย ดูดิ ตาปูดตาบวมเลยคุณเบียร์ สวยงามนะครับ ชนะยกหนึ่งอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลุยกันรัวๆกันไปเลยนะครับ เรื่อยๆเลย มันๆกันไป นะ ก็เป็นคลิปแนะนำเกมเบื้องต้นกันไปก่อน เป็นการเรียกน้ำย่อยกันไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามาลุยกันยาวๆ มาลงลีกนะ จัดอันดับแล้วก็โหมดเนื้อเรื่องกันด้วยนะครับผม ใน EP ที่ 2 คลิปหน้านะ โอเค ถ้ายังไงก็ใครชอบก็ฝากกด Subscribe นะครับผม ช่องนี้เป็นช่องเล็กนะครับ แต่อยู่กันเหมือนครอบครัวนะ อยู่กันแบบเพื่อนนะครับ ก็ลงคลิปตลอดนะจ๊ะ มีอะไรคำถามก็สามารถถามได้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ